กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่ บึงมะลู่อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเพื่อว่าจะมาติดตามตัวเลขสูตรหวยคำนวณ ของประพูนเนาะ ซึ่งจะเป็นเลขวิ่งครับผมเลขวิ่งตัวเดียวโคโลครับ เพราะว่างวดก่อนนี่ประพูนก็ให้วิ่งเก้าปรากฏว่าออก29ตรงๆเนาะ งวดนี้พอเที่ยงเลยจะมาติดตามเพื่อว่าเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง เพื่อว่าได้หลายท่านอาจจะมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าหาตัวจับคู่ยังบ่ได้ ก็ลองเอาเลขวิ่งของประพูนไปใส่เบิ่งครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขวิ่งประพูนนี่ถูกมาหลายต่อหลายงวดคือกันครับฉะนั้นแล้วเราลองไปติดตามไปฟังเบิ่งกับประพูน งวดนี้ประพูนให้วิ่งตัวใด ไปฟังไปติดตามน้ำประพูนเลยครับเดี๋ยวเจอกันครับกำลังมาถึงบ้านประพูนครับผมตอนนี้ ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปเอาเลขสูตรหวยคำนวณเป็นเลขวิ่งกับประพูนเนาะก็พอดีครับคุณพ่อเราอยู่นี่พอดีครับก็เลยจะถามเพราะว่าได้ยินข่าวว่า งวดก่อนนี่เพิ่นฝันแม่นครับได้ทั้ง3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็เลยจะลองเอาเป็นความฝันของคุณพ่อเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะก็บ่แน่ครับงวดก่อนนี่เข้า517พ่อฝันได้517ตรงๆบ่งวดที่ผ่านมา
คือว่าฝันเกี่ยวกับเจ้านายเก่านั่น บ้านเลขที่เรา117บัดนี้ก็เลยมาแปลใส่ว่าเฮียก็หา บ้านเลขที่เราก็117ก็เลย517บอกแม่เพิ่นอยู่
โอ้บ้านเลขที่เพิ่น117
ครับ
แต่ว่าอีหยังก็ มาตีใส่จังได๋ให้ได้517
เฮีย
เฮือ
เฮียห่อเฮียเฮีย
เรือ โอ้เรือน้อยเรือน้อย
เฮียน้อย บ่สจน้อยนี่นะ
โอ้เฮียเฮียโอ้
สจน้อย
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพ่อเราเคยบอกสู่พ่อเที่ยงฟังอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นเคยเฮ็ดงานอยู่กับอันลูกอันกับไอ้เฮียอันนี้ลูกพี่เก่าเพิ่น
สจ
พ่อฝันว่าจังไดแน่งวดนี้เอางวดนี้
งวดนี้ฝัน เขาทาอยู่ได เราเอาหยังให้พร้อมได
เราของให้พร้อม
ใส่ถุงยางบ่ฮู้ว่ามันเป็นบางถุงยางใส่อีหยัง ใส่ถุงยาง
ครับ
ให้ก็เอามา บัดนี้ก็มาคิดเบิ่ง เอ้า คันมันสิแม่นตัวใดตัวหนึ่งก็ให้ฝันอีกเบิ่ง
พ่อว่านะบ่
ฝันว่าแม่น ในความคิด แบบบ่ได้เสี่ยง
ครับ
เว้าแล้วก็ นอน
อ๋อ
ก็ฝันว่ามีคนมานวดคุยมากำคุย
<laughs> ขออนุญาตด้วยครับท่านผู้ชม เอาพ่อหำก็ได้พ่อ <laughs> พ่อหำก็ได้เนาะ
คือว่า
มากำหำวันซะ
บัดนี้ก็เลย ทั้งผู้มากลับมาบายเพิ่นว่ามันพ่อเอาแล้วเพิ่นว่า
มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะพ่อที่มาจับโอ้แม่หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง มันพ่อเอาแล้วเพิ่นว่า เฮ้ย ไปบายเบิ่งของเจ้าของ มันแตะแสะอยู่มันสิเอาได้จังได
พ่อเจียว
เขาว่าให้เอา มันเอาได้ล่ะเขาว่า
โอ
ตอ้นเขาว่านั่นมันก็คึกอยู่
ครับ
บัดไปบายเบิ่งจับเบิ่งโอ้ยมันบ่ได้ดอก
อันนี้ก็เป็นแค่ความฝันเด้อครับท่านผู้ชมก็ธรรมดาเนาะคนเฮาก็มีสิทธิ์ที่จะฝันไปเห็นแนวได้หลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็บอกไปตามความฝันครับผมท่านผู้ชม อย่าไปถือว่าเป็นความหยาบความหยังเนาะ
แม่น
ก็แค่เป็นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ก็เลย มาแปลเบิ่งว่ามือก็หา
มือก็หา อันนั้นก็หนึ่ง
หนึ่ง กำ
กำ
คันใส่ตัวกอก็คือเป็นเก่า
ห่วย
915
คันลูกเต่าแล้วแปลเป็นเก่าได้พอกำนี่
นั่นตี บัดนี้ก็คำหนึ่งหนึ่ง จับคือเจ็ด จังซี่ ก็เป็นไปได้
เพิ่นกำหรือเพิ่นจับเลยนี่
มักกำเอาแบบนี้แล้วก็นวดนวด มันพ่อเอา
กำมาลาไปกำมาแนวนั้นกำ
มันพ่อเอาแล้วคนว่า
อ๋อกำครับกำแนวนั้น
โอ้ พอแต่เขาว่างมือปึ๊บผมมาจับเบิ่งโอ้ยมันแต่ใส่มันเอาบ่ได้ดอกว่า
จะคนเหรอพ่อที่มากำของพ่อ
คนเดียว
คนเดียวคือกัน
ผู้หญิง
ฝันจะขึ้นเหรอครับนี่
ฝันตั้งแต่ มืออื่น วันที่5ก็ได้มาเมื่อ
อ๋อว่าที่พ่อไปนอนโรงพยาบาลบ่ครับ
วันที่1ครับ แค่มันเสือบข้าวเดียวเท่านั้น มันก็ รู้สึกว่าได้ฝัน
ว่าที่พ่อไปนอนโรงพยาบาลนั่นพ่อเป็นอหย่างก็บอกสู่ฟังเนี่ย
กินเห็ดครับ
ไปกินเห็ด
กินแกงเห็ด
เห็ดอีหยังพ่อ
เห็ดละโงก เห็ดเขาไข่ เห็ดทาน เห็ดหนางงัว เห็ดขมเห็ดร่วมนะ มันมีหอดเห็ดปวกเห็ดหยัง
อ๋อฉันผิดว่าสิผิดเห็ดอีหยังแนวนั้น
มันมีอยู่ดอกหนึ่งผิดแปลกอยู่มันหยาบ
มันเป็นของเห็ดละโงกบ่ครับ
จักว่ายำไปเห็ดดอกนี้คือหยาบแท้ว่ะ
มันหยาบ
คือหยาบหยาบแท้ ก็คิดอยู่ กินลงไป ประมาณ6 ทุ่ม ท้องมันโกกากโกกากโกกากบัดนี้ก็เลย้
โอ
ลุกมา
ตั้งแต่วันที่1นั่นบ่พ่อ
คืนวันที่30เลยล่ะที่มันเป็น
โอ้ขึ้นวันที่30
แม่น บัดนี้ก็แม่เพิ่นก็เลย
โอ้
เป็น
ขึ้นวันที่30
ไปอนามัย แม่
กินขึ้นของวันที่30แล้วบัดนี้ก็เลยได้ไปโรงพยาบาลวันที่1
แม่น ไปอนามัยก่อน
ไปน้ำใหม่
กลับมา
ครับ
ไปคลินิกหมอประกาศิษย์
อ๋อ
ตรงกันข้ามกับ ไปรษณีย์
ครับ
ก็มันบ่ดีขึ้น น้องไผ่ก็เลยโทรเอา1669 รถโรงพยาบาลมาหาบ่เลยบัดนี้
โอ้เพิ่นมาหับ โอ้ไปฮอดผลจังหูจักว่าเจ้าของเบื่อเห็ดบ่
บ่ ฮู้แล้วตั้งแต่มันหากมัน
โอ้ฮู้แล้วตั้งแต่สิไปหาอนามัยนี่
ทายนี่ แม่น ทายในคืนนั้นนั่น10 กว่าเทื่อ
โอ้หากกันบ่พ่อ
ทั้งหากทั้งทาย
โอ้เนาะ
นั่งบ่ได้ต้องเอามือค้ำไว้แบบนี้เพราะมันแน่นท้อง ไปเขาเข้าห้องเอ็กซเรย์ปุ๊บเขาว่า กินเห็ดเบื่อเขาว่า
โอ้
มันมีพิษตับตึงตับบวมเขาว่าตับจะพังแล้วเขาว่า
มันเป็นความเข้าใจดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาก็เลย
ครับผมนี่พอเที่ยงก็อยากเว้าสู่ฟังเพราะว่าบางคนช่วงนี้ก็เป็นหน้าที่ว่าช่วงของป่าออกย่างเห็ดนี่ก็จะออกดูครับบางท่านไปกินเนาะเก็บมากินแต่ประพูนก็ถือว่าเป็นเสี้ยนเห็ดคือกันครับแต่ว่าก็มีโอกาสพลาดได้ท่านแล้วก็ให้ระวังตัวกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะว่าสิกินนี่หยังก็ได้
แม่น แต่ว่า
เอาเว้าอีกความนึงพ่อเว้าอีกเท่านึงฝันนั่น
ว้าว
ฝัน
โห
ว่าจังไดก็เอาเว้าไม่แปลให้ตัวใด
ฝันว่ามีผู้สาว มาจับคน
เอาหูจักกันละเขามากำหำนั่นหูจักกันละแต่ว่าพ่อนั่นแปลให้ตัวใด
นะ ไปให้ว่า สองคำ
ครับ
ตุนนี่ก็หนึ่งเนาะ
ครับแมน
หนึ่งมือเขาก็หา915
915บ่พ่อโอ้ยคือกันกับลุงต้อมเนี่ยลุงต้อมฝันว่าปูเจกมาให้นะลุงต้อมไปเป็น519เอาเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่าสลับกันครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
โอ้ครับผมถือว่าเป็นตัวเดียวกันครับท่านผู้ชมเป็นตัวเดียวกัน ซึ่งเป็นอย่างพอเที่ยงที่ถามคุณพ่อเพราะว่างวดก่อนนี่คุณพ่อเพิ่นกับฝันดีครับฝันได้3ตัวตรงๆเลยเฮาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับบ่แน่ครับงวดนี้อาจจะเข้าอีกซ่อนเข้าต่องวดก็ได้ครับผมกับบ่แน่ครับเพราะว่าหน่อยคนครับจะฝันแนวนี้เนาะอาจจะเป็นการฝันดีก็ได้ที่ว่ามี ยิ่งมีผู้ยิ่งท่านหนึ่งมากำของพ่อ พ่อก็เลยตีให้เป็น519ครับเพราะว่ามือก็หากำก็คือกอไก่กับเก้าอันนั้นอันหนึงก็คือ519เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขสูตร หวยคำนวณเป็นเลขวิ่งตัวเดียวโคโลของประพูนครับผมเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับที่ให้ข้อมูลครับผม
ครับครับ
คือสิโชคดีกันอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันวิดเคราะห์วิดโศกไปแล้วมันก็มีแต่โชคกันเนาะพ่อเนาะ
แมน
โอ้มันหมาในแม่3ตัวตรงๆนี้เนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงพาไปเบิ่งเลขสูตรหวยคำนวณของประพูนครับผม
แต่เก่ามันก็ออก 92 เพิ่น
นี่ครับท่านผู้ชม พอดีครับประพูนกำลังสิไปเกี่ยวหญ้าครับพอดีพอเที่ยงมาท่านพอดีเนาะ
เกือบได้
นั่งคุยกันพอดีฝนกำลังสิตกงานประพูนเลยหยุดไว้ก่อนครับท่านผู้ชม
อ่า
เอาบอกให้ฟังในงวดนี้เพิ่นวิ่งมาให้ตัวใดก่อประพูน
เพิ่น วิ่งนั่นเพิ่นได้8เลขคำนวณของฉันมันก็ได้84อยู่คือกันตัว
เพิ่นให้วิ่ง8ตัวเดียวบ่งวดนี้
แม่น
เพิ่นใช่มาเพิ่นก็ตัวเดียวโคโลคือเก่าแล้วเนาะป้าเนาะ
แม่น ตัวเดียวเลขเพิ่น
งวดก่อนนี่วิ่งเก้าก็ปรากฏว่าเข้า2 9เนาะ
แม่น
เข้าตรงๆของเพิ่นอีหลีได้ครับท่านผู้ชมบ่แม่นตังว่าอ๋อครับผม
งวดนี้ได้8
งวดนี้8ตัวเดียว แต่ว่าของประพูนนี่จับคู่ให้เป็น
84 84มันก็มา
84 เขาเจ้าประเทนสูตรเนาะ
ของของฝาก
เขาเจ้าประเทนสูตรเอามาเบิ่ง เอาขาสูตรประพูนออกก่อน <laughs> บางท่านอาจจะงูจักเนาะ <laughs> เลย <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ประพูนก็ขอสงวนสิทธิ์พูดสูตรไว้ซะก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันก็
ซึ่งตามจริงนี่ของประพูนเพิ่นจะได้ที่ร้านทรายเพิ่นมาเก็ตเป็นสูตรหวยคำนวณการวิ่งครับผมเลขวิ่ง
ร้านทราย
วิ่งกับมิแต่วิ่งตัวเดียวล่ะครับบ่ได้วิ่งหลายตัวดอกครับ
แต่สูตรสองโตของข่อยมันก็ได้84คือกัน
เพิ่นให้มา วิ่ง8แม่นบ่ป้า
แม่น
วิ่ง8มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าสูตรของประพูนนี่ได้84ครับซึ่งมันตรงกันกับสูตรเนาะป้าเนาะ
แม่น
ตรงกันกับสูตรเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม
ตรงกันกับ งวดนี้ตรงกันกับสูตรบ่เปลืองเงินซื้อ
มาเบิ่งเงินสื่อแม่นบ่
แม่น
นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับ
ก็ซื้อ48 84เนี่ย เดี๋ยวมันเข้า
เป็นอย่างพอเที่ยงคืออยากมาตามให้ท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนนี่ก็ ให้วิ่งเก้าก็เข้ามาอีหลีครับ2 9ตรงๆเลยข้างล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ว่ามาติดตามให้แน่ว่าซั่นเพื่อว่าทั้งนี้มีเลขในดวงใจอยู่แล้วตัวหนึ่ง
29 เพิ่นซื้อ49
ก็จะเอาไปใส่กันเพิ่นว่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
โอ้อันเพิ่นซื้อ 94 96เจ้าของเพิ่น
เพราะว่าบางท่านก็มีสูตรหวยคำนวณคือกันครับท่านผู้ชม บางเทื่อก็คำนวณได้ตัวเดียวคือกันเป็นเลขวิ่งก็เลยอยากเอาไปจับคู่กันอย่างสี่นะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เลยมาติดตามกับประพูนให้ครับผมโดยประพูนจับคู่ให้มื้อนี้ก็คือ8448นะครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าแต่ว่า84อย่างเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ8448วิ่ง8มาล้านเปอร์เซ็นต์ เอาก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับพอเที่ยงกะ นำไปให้เพื่อเป็นแนวทางครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล งวดของวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2564ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ บ่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ให้โชคให้หมานครับผมเสี่ยงโชคลงทุนลงไปก็ให้ทุนขึ้นได้กำไรเป็น แสนหมื่นเท่าพุ่นละครับเนาะให้เป็นแสนเท่าพุ่นละเอา คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีมีตังใส่กันสุขทุกคนเด้อครับวิ่ง8ครับวิ่ง8โอ้ลืมเขียนเดี๋ยวเขียนเลขของพ่อเราบอกไว้ก่อน โอ้นี่ครับนี่ยายบัวเขียนไว้ให้แล้ว915ประพูนให้84เลขวิ่ง 8ตัวเดียวโคโลครับผมไผมากระจัดผู้ใดขัดกับพานเนาะครับเนาะ915นี่เป็นเลขความฝันของคุณพ่อเรา ส่วนวิ่ง8นี่เป็นของประพูน โดยประพูนจับคู่ให้เป็น84ครับผมมันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับพอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับไปแบบฟ้าๆมื้อนี้เดี๋ยวก็จะได้เดินทางไปหา อัน ปูสมิง นี่เนาะป้าน้อยเนาะ ปูสมิงนี่สิมักเอาผ้าไปต่างประเทศครับผมผ้าเอาขามไปต่างประเทศไปละครับ ตอนนี้ก็ลำบากแน่ครับช่วงนี้